อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามาที่จังหวัดสระบุรี ร้านนี้พิเศษคาเฟ่แอนด์บาร์พิเศษยังไงคุยกับเจ้าของคุณทัน
ก็คือว่าร้านนี้เป็นคาเฟ่ที่เรา concept ที่ว่าตอนกลางวันเนี่ยเราเป็นคาเฟ่ขายทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนม
ค่ะ
พอช่วงประมาณสักหกโมงเย็นเป็นต้นไปเราปรับ
ค่ะ
mood and tone ของร้านเป็นลักษณะของ modern bar ที่จะมีเครื่องดื่มมากมาย
ค่ะ
อาหารมากมาย มีดนตรีสดด้วยให้ทุกคนได้มา
ค่ะ
hang out กันจนถึงสี่ทุ่มโดยประมาณครับ
นี่เลยนะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มล้วนแล้วแต่อร่อย เลิศ
เลิศ
มาคุยกับเจ้าของร้านคุณทันเทียนสุคนคุณทันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พิเศษคาเฟ่แอนด์บาร์ภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
ครับ อย่างแรกก็นำเสนออาหารก่อนละกันนะครับ เมนูแรกจะเป็นข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นกุ้งทอดครับผม น้ำแกงกะหรี่เราเนี่ยเราใช้เครื่องเทศที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น เราเอามาปรับเพิ่มความเผ็ดเพื่อให้ถูกปากคนไทย ราดบนไข่ข้นที่เราทำออกมา มีความนิ่มฟู กินกับกุ้งทอดนี่ก็คืออร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งของร้านครับตัวนี้
นี่ต้องชิมเพราะขายดีมากเมนูที่สองจ๊ะ
ข้าวผัดเพสโต้ไก่ย่างนะครับ จากซอสที่ทำกับสปาเกตตี้มาทำกับข้าวแทนแล้วก็ผัดลงไป มีกลิ่นโหระพาขึ้นมา ทานคู่กับตัวอกไก่
ค่ะ
grill จนหนังของมันเนี่ยมีความกรอบแล้วก็เนื้อนุ่ม
ไปถึงเมนูที่สามของพิเศษคาเฟ่แอนด์บาร์จังหวัดสระบุรีค่ะ
เป็นเมนูไก่ทอด sour cream นะครับ ไก่เนี่ยเราทอดในอุณหภูมิที่เราปรับเอาไว้กับเวลาที่พอเหมาะนะครับจนไก่ออกมาเนี่ยมีความกรอบ
อืม
ทานคู่กับซอส sour cream เค็มนิดๆ หอมชีสหน่อยๆเนี่ยอร่อยแล้วก็ทานคู่กับเครื่องดื่มได้อย่างดีครับตัวนี้
โอ้โหเมนูนี้สั่งเลยนะคะ
ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเมนูพาสต้าคาโบนาร่าเราจะใช้ซอสที่ทำมาจากชีสอย่างดี แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนที่เป็นเบคอนกรอบ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ไข่ออนเซนลงไปด้วย เมื่อคลุกกันแล้วเนี่ยเป็นพาสต้าคาโบนาร่าที่รสชาติเรียกว่านัวมากๆ
มาอันนี้มาหมูสะดุ้งแซ่บแซ่บกันค่ะ
ครับหมูสะดุ้งมะนาวของเราเนี่ยจะนำหมูนะครับเข้าไปลวกแล้วก็ดึงขึ้น
อืม ค่ะ
เพื่อไม่ให้หมูเนี่ยสุกจนแข็งจนเกินไป แล้วก็นำเข้าไปคลุกเคล้ากับน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านเนี่ยทำให้แซ่บมากครับ
ค่ะ เครื่องดื่มเบเกอรี่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะเพราะว่าของเขาเด่นค่ะ
ในส่วนของเบเกอรี่เรามีเบเกอรี่มากมาย ซึ่งเราบอกว่าเป็น homemade นะครับ เครื่องดื่มครับ ขอแนะนำเป็นอย่างแรกเลยคือเมนูพิเศษ signature เป็นกาแฟนม
ค่ะ
เราใช้ตัวซอสสตรอเบอรี่สดกับไซรัปลิ้นจี่ผสมเข้าด้วยกัน
อืม
สดชื่นมาก
ค่ะ
ๆ ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นกาแฟ drip ร้านเรามีเมล็ดกาแฟ drip จากหลากหลายประเทศให้ลูกค้าได้เลือกสำหรับคอที่ชอบทานกาแฟ drip นะครับ
ค่ะ
จะ drip ร้อน drip เย็นเรามีบริการตลอดทั้งวันนะครับผม
อืมวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้ Modern Bar and Cafe ของพิเศษคาเฟ่แอนด์บาร์จังหวัดสระบุรีเป็นอร่อย เลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านพิเศษคาเฟ่แอนด์บาร์ตั้งอยู่ที่ถนนสุดบรรทัด ตำบลปากเพียว อำเภอเมือง ร้านอยู่ตรงข้ามบริษัทไทยน้ำทิพย์จังหวัดสระบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษคาเฟ่แอนด์บาร์ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะ
ครับสำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเมื่อรับประทานอาหารที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้านนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตนี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ